มีใครเคยรู้สึกว่ารายได้ไม่พอเหมือนผมบ้างครับ อยากหารายได้เสริม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นหรือทำอะไรยังไงดี จะหาของมาขายก็ไม่รู้จะขายอะไร มีโทรศัพท์เครื่องเดียวจะทำได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับ ใครที่รู้สึกว่ารายได้ไม่พอบ้างครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ เคยอยากหาอาชีพเสริม แต่ก็ไม่มีเวลา ครั้นจะหาของมาขาย ก็ไม่รู้จะขายอะไรดี หรือไอ้ที่เอามาขายก็มีคนขายเยอะแล้ว หรือไม่ก็กองที่อยู่ข้างหลัง ก็เป็นสต็อกที่ค้างไว้ที่ขายไม่ออก ก็เงินจม ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่มีเวลาด้วยครับ เพราะว่าการทำงานในแต่ละวันสำหรับคนทำงานประจำก็แทบไม่เหลือเวลาทำอะไรแล้วครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานประจำล่ะ เขาก็ยังพอมีเวลาหานู่นหานี่ ดูนู่นดูนี่เพื่อจะเอามาขายได้ แต่พอเป็นคนที่ทำงานอย่างเราๆก็แทบไม่มีเวลาเลยครับ แล้ววันหนึ่งผมก็ดูคลิปใน YouTube ไปเรื่อย ดูคลิปนั้นคลิปนี้ก็ไปเจอคลิปเกี่ยวกับการเล่นหุ้น การลงทุน ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆ เริ่มสนใจ จนไปเจอการลงทุนแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์ผม ที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็ยังพอทำเงินได้ และนี่ก็คือผลลัพธ์ของผมครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากรู้แล้วนะครับ ว่าแอปพลิเคชันที่ผมใช้สร้างรายได้ระหว่างวันชื่อว่าอะไร แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า IQoption ครับสำหรับคนไหนที่อยากรู้ว่า IQoption เป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนลองเลื่อนไปที่ด้านล่างของวิดีโอนะครับ ในช่อง description จะมีลิงก์ให้เรากดดาวน์โหลด ให้เรากดไปที่ลิงก์ ลิงก์จะเด้งเข้าไปที่หน้า App Store นะครับ เมื่อเรากดไปที่ลิงก์แล้ว และลิงก์เข้าเด้งเข้าไปที่หน้า App Store เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า IQoption นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้ว IQoption ก็จะให้เราลงทะเบียน เราก็ใส่อีเมล Password แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ แล้วพอเรามาที่หน้าของแอปพลิเคชัน IQoption นะครับ เราจะเห็นเป็นกราฟลักษณะแปลกๆ เป็นเส้นที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากให้ทุกคน setting ปรับกราฟให้เป็นเหมือนกับที่เราคุ้นเคยกันก่อนนะครับ โดยการเลือกเราเลือกไปที่ไอคอนอันที่สี่นะครับ ตรงคำว่าประเภทของกราฟ ให้เราเลือกไปอันที่สาม เราจะเห็นเป็นกราฟสีเขียวสีแดงนะครับ วิ่งสลับกัน ตรงเลข ห้า เอส ให้เราเลื่อนไปที่ หนึ่ง นาทีก็คือ หนึ่ง เอ็ม นะครับ แล้วก็เลือกเอาปรับอัตราส่วนอัตโนมัติออก อ่ะ ทีนี้กราฟก็จะเป็นรูปแบบ หนึ่ง นาที แล้วก็ อ่าต่อไปให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมขวาอ่ามุมซ้ายบนนะครับ เลือกตั้งค่าการซื้อขาย แล้วเราก็เลือกการซื้อขายในคลิกเดียว เท่านี้เราก็จะเสร็จสิ้นของการตั้งค่าแอปพลิเคชันแล้วนะครับ สำหรับกราฟ IQ Option นะครับ การทำกำไรของ IQ Option จะเป็นการวิเคราะห์ว่ากราฟใน หนึ่ง นาทีข้างหน้าจะมีราคาสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ IQ Option สามารถทำกำไรได้ทั้งตอนที่ราคาในตลาดเป็นขาขึ้นแล้วก็เป็นขาลง โดยการวิเคราะห์ หนึ่ง นาทีข้างหน้าเนี่ยครับ ถ้าเรามองว่าตลาดจะเป็นขาขึ้น ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวหรือว่าซื้อหรือคอนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน เมื่อเรากดไปที่ซื้อหรือคอแล้วเนี่ย เราก็รอดูว่าภายใน หนึ่ง นาทีข้างหน้า กราฟจะวิ่งขึ้น ไปจบเป็นแท่งสีเขียวไหม ถ้ากราฟจบเป็นแท่งสีเขียวเราก็ได้กำไรครับ โดยด้วยการดูว่าจะครบ หนึ่ง นาทียังไง ให้เราดูที่มุมด้านขวาล่างนะครับ มุมด้านขวาล่าง จะมีตัวเลขบอกอยู่ โดยระยะเวลาจะเริ่มต้นที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับโอเค เพราะถ้าเราวิเคราะห์ถูกนะครับ กราฟเราก็จะได้กำไรอย่างที่เราเห็นในรูปนะครับ แล้วถ้าเรามองว่าแท่งต่อไปโอกาสที่จะเป็นสีแดง ก็ให้เรากดซื้อลงที่สีแดง แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าภายในหนึ่งนาทีข้างหน้าราคาจะลงไหมนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เบื้องต้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ย สังเกตที่มุมขวาบนนะครับ จะมีลูกศรเล็กๆอยู่ ให้เรากดที่ลูกศรนะครับ จะขึ้นเป็นคำว่าบัญชีจริง แล้วก็บัญชีฝึกหัด สำหรับมือใหม่นะครับ ผมอยากให้ทดลองเข้าไปที่บัญชีฝึกหัดก่อน โดยในบัญชีฝึกหัดเนี่ย เขาจะมีเงินมาให้เราทั้งหมด หนึ่งหมื่น นะครับ ให้เราทดลองกดขึ้นกดลงกดซื้อ ถ้าเรา เมื่อเราใช้ครบ หนึ่งหมื่น แล้วเนี่ยครับ เราสามารถกดเติมเงินในบัญชีฝึกหัดได้ตลอดนะครับ บัญชีฝึกหัดก็จะมีเงินเด้งเข้ามาอีก หนึ่งหมื่น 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 เรื่อยๆนะครับ โอเค ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักแอปพลิเคชัน IQoption แล้วนะครับ แล้วก็รู้วิธีการตั้งค่าเบื้องต้น ต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันที่กราฟที่เราจะใช้เทรดนะครับ กราฟที่เราจะใช้เนี่ย เราจะเรียกแบบนี้ว่าเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ โดยกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองสีหลักๆ ก็คือสีเขียวและก็สีแดงนะครับ สีเขียวหมายถึงกราฟที่มีราคาสูงขึ้น แล้วก็สีแดงก็จะหมายถึงกราฟที่มีราคาต่ำลงนะครับ โดยกราฟสีเขียวเนี่ย ราคาเปิดจะอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ราคาปิดจะอยู่ทางด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมยกอ่าอย่างอันนี้สีเขียวตรงนี้เราจะเรียกว่าราคาเปิด ด้านบนเราจะเรียกว่าราคาปิดนะครับ สีแดงเหมือนกันครับ ด้านบนจะเป็นราคาเปิด ด้านล่างก็จะเป็นราคาปิด เบื้องต้นนะครับ กราฟแท่งเทียนก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวส่วนของเนื้อเทียนเนี่ยก็จะเป็นแท่งที่เป็นสีเขียวหรือสีแดงที่เป็นแท่งหนาๆ แล้วก็ไส้เทียนเนี่ยเป็นเส้นสีเขียวหรือสีแดงนะครับ ที่เป็นเส้นเล็กๆ เดี๋ยวตัวรายละเอียดของตัวแท่งเทียนเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปบอกแบบละเอียดละเอียดดีกว่านะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ก่อน แล้วก็ต่อมานะครับ พอเราถ้าเราสังเกตในกราฟดีๆ เราจะเห็นบางช่วงบางตอนของกราฟนะครับ ที่จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงวิ่งติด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 กันนะครับ โดยเราเรียกสิ่งนี้ว่าเทรนครับ เทรนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม แบบก็คือเทรนขาขึ้น เทรนขาลง แล้วก็เทรนที่วิ่งไปด้านข้างเราจะเรียกว่ากรอบราคา sideway นะครับ ตัวนี้อย่างตัวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างต่อไปนี้ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าจะมีกราฟที่เป็นแท่งสีเขียว วิ่งติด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 กัน อาจจะมีแดงสลับบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ มันยังพอดูออกว่าเป็นขาขึ้นแบบนี้ หรือเป็นกราฟแท่งสีแดงวิ่งติดกันลงมาแบบนี้เราจะเรียกว่าขาลงนะครับ แล้วก็ กราฟเนี่ยครับ พอเราวิ่งมาถึงจุดหนึ่งมันจะมีการพักราคาครับ ก็จะวิ่งออกด้านข้างแบบนี้ โดยวิ่งสลับกันเป็นเขียวบ้างแดงบ้างเขียวบ้างแดงบ้างเขียวบ้างแดงบ้างสลับกันไปเรื่อยๆ แบบนี้เราจะเรียกว่ากรอบราคานะครับ หรือ sideway อ่ะประมาณนี้นะครับ พอเรารู้จากกราฟแล้วดูรู้จากเทรนด์แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตในกราฟเนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นแบบได้ชัดเลยครับว่ากราฟจะมีลักษณะของการวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับ แล้วก็จะมีการพักตัว แล้วก็จะเริ่มวิ่งใหม่อ่ะอย่างเช่นตัวอย่างตรงนี้ เราจะเห็นลักษณะเป็นกราฟวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะพักนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะค่อยวิ่งลงมาเหมือนกัน ตรงนี้ก็ใช่ครับ ตรงนี้กราฟวิ่งลง แล้วก็พักนิดหน่อย แล้วก็วิ่งขึ้น อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นการวิ่งของราคาครับ โดยการวิ่งของราคาเนี่ยกราฟเขาจะวิ่งแล้วก็พักวิ่งแล้วก็พักแบบนี้เสมอๆนะครับ อ่า IQ Option คือการวิเคราะห์ใช่ไหมครับว่า หนึ่ง นาทีข้างหน้ากราฟจะสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ โดยเทคนิคที่ผมใช้วิเคราะห์เป็นประจำของผมเนี่ยจะเรียกว่าเทคนิคตามเทรนด์เทคนิคตามเทรนด์คืออะไร จากที่ผมสังเกตกราฟเบื้องต้นเนี่ยกราฟจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น sideway แล้วก็จะวิ่งต่อ เทคนิคตามเทรนด์ของผมคือเราจะเทรดตอนที่กราฟกำลังจะวิ่งต่อครับ โดยเราดูจากตรงไหนได้บ้าง อ่ะโอเค ผมขออนุญาตยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ เทคนิคตามเทรนด์ของผมมีแค่สามเงื่อนไขครับ ถ้าเข้าสามเงื่อนไขนี้สามารถใช้เทรดได้ทันทีเลยนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เราจะดูก่อนว่ากราฟเป็นลักษณะ sideway ไหมนะครับ โดยที่เราดูจากตรงนี้เราจะเห็นกราฟเนี่ยครับ จะมีเป็นลักษณะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยกราฟจะวิ่งลงมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะวิ่งขึ้นนะครับ มีการกลับตัวกราฟจะมีการกลับตัวอยู่ตรงนี้ กลับตัว แล้วก็ทำเป็นรูปแบบของ sideway ก็คือเป็นแดงเขียวสลับกันไปอย่างนี้นะครับเรื่อยๆ แสดงว่าโอกาสต่อไปกราฟเมื่อพักตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะวิ่งต่อนะครับ อันนี้คืออ่าเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ กราฟเป็น sideway และมีระยะวิ่ง ระยะวิ่งดูยังไงนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ครับ จะเป็นจุดที่กราฟวิ่งมาถึงราคาตรงนี้ แล้วกราฟก็เปลี่ยนสีนะครับ กราฟเปลี่ยนสีนะครับ อ่ะ อันนี้เราจะมองตรงนี้ได้ว่าเป็นระยะวิ่ง ก็จะมีระยะวิ่งอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ สอง ดูแท่งพุ่งใหญ่ พอเราสังเกตเป็นกราฟไซด์เวย์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงปลายตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะมีกราฟที่พุ่งทะลุกรอบราคา อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีกราฟที่พุ่งกรอบราคา เรามาดูเงื่อนไขที่สามครับ เงื่อนไขที่สาม แท่งเล็กสีเดียวกับแท่งใหญ่ที่ทะลุ อ่ะ เราจะเห็นไหม เราจะเห็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวซูมตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีแท่ง แท่งใหญ่หนึ่งแท่งนะครับ ที่พุ่งทะลุกรอบลงมา แล้วเกิดแท่งเล็กตรงนี้ นี่ แท่งเล็กที่เป็นสีเดียวกัน พอครบสามเงื่อนไขนี้แล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง กราฟเป็นกรอบไซด์เวย์ แล้วก็มีระยะให้วิ่ง สอง มีแท่งพุ่งใหญ่นะครับ สาม มีแท่งเล็กที่เป็นสีเดียวกัน แท่งต่อไปเนี่ย โอกาสที่จะเป็นสีเดียวกับแท่งเล็ก มีสูงมากๆครับ เราจะเข้าซื้อที่แท่งนี้ แท่งต่อไป พอเราครบสามเงื่อนไขนี้แล้วใช่ไหมครับ แท่งต่อไปซื้อสีเดียวกับแท่งเล็ก ตอนเปิดแท่งได้เลย เทคนิคของผมมีเท่านี้เลยครับ ง่ายมากๆ หนึ่ง ดูกราฟที่ว่าเป็นกรอบไซด์เวย์ไหม มีระยะเวลา อ่า ระยะให้วิ่งไหม สอง นะครับ ดูว่ามีแท่งพุ่งใหญ่ที่ทะลุกรอบราคาออกมาไหม สาม นะครับ มีแท่งเล็กที่เป็นสีเดียวกับแท่งใหญ่ไหม ถ้าครบสามเงื่อนไขนี้แท่งต่อไปกดตามสีเดียวกับแท่งเล็กได้เลยนะครับ แล้วก็ผมมีตัวอย่างที่ผมใช้เทรดระหว่างวันมาให้ทุกคนดูนะครับ โดยลักษณะเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นแท่งพุ่ง ขึ้นมาเป็นเหนือกรอบ sideway นะครับ แล้วก็มีแท่งย่อเล็กๆสีเขียว ที่เป็นสีเดียวกัน แต่แท่งนี้ตอนที่ผมกด ซื้อเนี่ย ตอนนั้น Wi-Fi ที่ออฟฟิศผมค่อนข้าง delay ก็เลยได้ราคา ก็เลยจะมีราคาที่แบบ ได้ราคาที่อยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ แล้วก็พอเทอ่าแล้วพอครบหนึ่งนาทีเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน นะครับ โอเค จากในคลิปวิดีโอนะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ากราฟเนี่ยจะมีลักษณะของ แท่งพุ่งใหญ่ทะลุกรอบขึ้นมา มีแท่งย่อเล็ก อันนี้ เป็น sideway เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขที่สอง แท่ง พุ่งใหญ่ นะครับ เงื่อนไขที่สาม ก็จะเป็นแท่งเล็กนะครับ ที่เป็นสีเดียวกับแท่งพุ่งใหญ่ แล้วผมก็เข้าซื้อในแท่งต่อไปเลย เอ่อ แล้วก็ที่อย่างที่ผมบอก มันจะมีโอกาสจบเป็นสีเดียวกับแท่งก่อนหน้าค่อนข้างสูงมาก อันนี้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่สอง ก็อ่าอันนี้จะเป็นในลักษณะของกราฟที่เป็น เทรนขาลงบ้างนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ จะมี กราฟที่วิ่งลงมาเป็น sideway นะครับ พอเป็น sideway เสร็จปุ๊บ ก็จะมีแท่ง ที่เป็นแท่งพุ่งใหญ่ลงมานะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง แท่งพุ่งใหญ่ เงื่อนไขที่สอง แล้วถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้ จะมีแท่งเล็ก เป็นเงื่อนไขที่สาม แล้วผมก็กดซื้อลง ก็คือซื้อตามแท่งก่อนหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน ผลลัพธ์อย่างที่ผมบอกครับ จะมีโอกาสจบเป็นสีเดียวกับแท่งก่อนหน้าค่อนข้างสูงเลยเห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการหาเงินระหว่างวันของผมนะครับ และผมก็จะมีภาพตัวอย่างออเดอร์ที่ผมเคยเทรดมา แต่ว่าก็จะอันนี้จะมาเป็นรูปแบบของรูปภาพนะครับ ก็จะประมาณนี้ ในเทคนิคของผมก็คือเรื่องของเทคนิคตามเทรนด์ เงื่อนไขง่ายมากครับ หนึ่ง กรอบ sideway แล้วก็มีระยะในการวิ่ง สอง มีแท่งพุ่งใหญ่นะครับ เป็นสีอะไรก็ได้จะเขียวหรือแดงไม่มีปัญหาครับ สาม มีแท่งเล็กที่เป็นสีเดียวกับแท่งพุ่งใหญ่ ถ้าครบสามเงื่อนไขนี้ แท่งต่อไปเรากดสีเดียวกับแท่งเล็กได้เลย มีโอกาสจบเป็นสีเดียวกันค่อนข้างสูงมากครับ ยังไงก็ตามนะครับ แล้วอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมใช้ในการเทรดทำกำไรนะครับ คือผมจะเลือกตลาดในการเทรดครับ ผมจะเลือกกราฟในการเทรด กราฟที่ผมจะเลือกจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เราจะมองเห็นเทรนได้ชัดเจน เนื้อเทียนมีค่อนข้างเยอะ ถ้ากราฟประมาณนี้ค่อนข้างมี volume สามารถเทรดได้ครับ โอกาสชนะค่อนข้างสูง และกราฟที่ผมจะไม่เทรดเลย ก็คือจะเป็นกราฟที่ดูไม่ออกครับว่าเป็นเทรนอะไร จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เนื้อเทียนจะน้อยกว่าไส้เทียน ไส้เทียนจะยาว แบบนี้ค่อนข้างผันผวน ไม่เหมาะในการเทรดครับ ยังไงก็ตามนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผมอยากให้ทดลองฝึกในบัญชีทดลอง ให้ชำนาญก่อน ให้เรารู้จังหวะว่าเราจะควรซื้อขึ้นหรือซื้อลงนะครับ ฝึกเทคนิคให้เราแม่นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงเงินจริงก็ได้ แล้วเวลาเราเติมเงินจริง ผมอยากให้ทุกคนแบ่งไม้ในการเทรดครับ ไม่ควร all in ทีเดียวหมด จะได้กระจายความเสี่ยงในการเทรดในแต่ละไม้แต่ละครั้งนะครับ สรุปนะครับ IQ Option จะทำกำไรโดยการวิเคราะห์ว่าใน หนึ่ง นาทีข้างหน้า ราคาของกราฟที่เราเทรดเนี่ยจะสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ ถ้าคิดว่ามีราคาสูงขึ้นเราก็จะกดซื้อที่สีเขียว แต่ถ้ามีราคาลดลงเราก็จะกดซื้อที่สีแดงนะครับ แล้วก็เทคนิคที่ผมใช้ในการเทรดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม เงื่อนไข หนึ่ง เลยเป็นกรอบราคา sideway มีระยะให้วิ่ง สอง มีแท่งพุ่งใหญ่ที่ทะลุกรอบราคา sideway นะครับ สาม มีแท่งเล็กที่เป็นสีเดียวกับแท่งพุ่งใหญ่นะครับ พอครบ สาม เงื่อนไขนี้แท่งต่อไปเรากดสีเดียวกับแท่งเล็กได้เลยนะครับ แล้วก็ผมอยากแนะนำจริงๆนะครับ ว่าให้เราลองฝึกที่บัญชีทดลองดูก่อน พอเราเข้าใจจังหวะ เราเข้าใจวิธีการแล้วเนี่ย เราก็เติมเงิน แล้วเราค่อยเติมเงินจริงจะดีกว่าครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ